โยคะได้มอบชีวิตใหม่ให้กับเบญจพร ขณะเดียวกันชีวิตใหม่ของเธอก็เปลี่ยนไลฟ์สไตล์คนไทยนับแสน เพราะอะไรเรามีคำตอบครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอมเซลคอลลาเจนพลัส นุชมั่นใจแอมเซล
จบจากงานที่ฮ่องกงเขาก็เลยคิดว่าจะไปไปเรียนศาสตร์โยคะนี่จริงจังเขาก็ไปเข้าคอร์สที่อเมริกาก็โทรคุยกันตลอดช่วงนั้นเพราะก็เป็นเปลี่ยนเหมือนกันนะจากสาวทำงาน สายสถาบันการเงินด้วยกันแล้วก็ไปเปลี่ยนตัวไปเป็นเรียนโยคะอย่างนี้เขาก็ปรับตัวเหมือนกันเพราะนั้นช่วงนั้นจะคุยกันเยอะอะจ้ะบ่นตลอด ช่วงนั้นก็หวั่นใจอยู่เหมือนกันนะจ๊ะเพราะเขาบ่นเยอะแต่เขาเป็นนิสัยอย่างนี้แหละเขาบ่นแต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ give up อะไรง่ายๆหรอกพี่หญิงก็รู้ก็ให้กำลังใจล่ะบอกว่าเอาเถอะไหนๆไป ถึงที่นั่นแล้วและช่วงนั้นก็คอร์สมันก็หนักอยู่เหมือนกันเขาก็เขาก็ทำมาได้ระยะหนึ่งเพราะฉะนั้นเอานะทำให้มันจบๆเขาก็เลยแบบโอเคกัดฟันสู้ คือเบนเขาเป็นคนค่อนข้าง passionate ล่ะถ้าเขาชอบเขารักทำอะไรแล้วเนี่ยเขาเขาจะไม่เขาจะไม่ท้อและเขาจะไม่เ, เลิกรามง่ายๆ เขาเป็นนักสู้
ตอนนั้นก็ยังคิดว่าเพื่อ business แล้วก็เพื่อที่ว่าไอ้สตูดิโอที่เราฝันว่าเราอยากจะเปิดเนี่ย ไม่เป็นไรเก้า week ก็ทนเอา ก็ตลกดีตอนหลังคือในสุดแล้วเราต้องเปลี่ยน attitude เหมือนกัน เพราะถ้าเราคิดเราจะอยู่เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยน attitude ให้ขำไปบ้าง ยังฝึกอาทิตย์แรกเนื่องจากเราทั้งฝึกที่นี่ทานข้าวก็ทานที่นี่ ทุกอย่างอยู่ที่นี่หมด เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือเราฝึกโยคะแล้วคิดดู สามร้อย คน เรียกว่าฝึกจบเนี่ยพรมในนั้นนี่เรียกว่า หาที่เดินไม่ได้เลยที่ไม่เปียก แล้วมันไม่ได้เปียกน้ำมันเปียกเหงื่อคน กลิ่นไม่ต้องพูดถึง อาทิตย์แรกก็เดินไปขนาดระวังยังไง tiptoe ยังไงก็เหยียบแบบ เปียกโชก อาทิตย์ที่สองที่สามผ่านไปเรื่องปกติ ไม่ไม่เดือดร้อน ไม่เดือดร้อน สามร้อยคนห้องน้ำก็เป็น shower รวมหมดเหมือนเหมือน dormitory อย่างเงี้ยมี shower แบบสิบห้าห้องอะผู้หญิงสองร้อยคน และเสร็จพร้อมกันหมดคือ practice จบพร้อมกัน imagine ว่า สองร้อย คนเข้าไปเพื่อจะ fight for ห้องน้ำสิบห้าห้อง ก็เลยประจำ ออกก่อนสิบนาที <laughs> strategy นี้ไม่ยากอยู่หลังห้องตลอดเวลา สนุกสนุกก็เป็นอะไรที่ตลกตลกดี
พอกลับมาปั๊บอันนั้นแหละเขาจะพูดถึงโยคะไม่หยุด แล้วก็บอกว่าเนี่ยพี่หญิงต้องเล่นโยคะ สมัยก่อนยอมรับเลยว่าพี่หญิงได้ยินโยคะก็อืมเหรอ มันช้าๆหลับๆหรือเปล่า เขาก็บอกว่าไม่เลยเนี่ยโยคะที่ไปเล่นเนี่ยเป็น hot โยคะ แบบสนุกมาก แล้วก็แบบ คือเล่นแล้วแบบสุขภาพดีขึ้น ก็คุยคุยคุยจนกระทั่งคิดว่าจะทำนั่นก็นั่นคือจุดเริ่มต้น
จบกลับมาหน้าที่อีกอันหนึ่งที่ต้องมาก็คือหาคุณครูมา เพราะตอนนั้นไม่มีใครสอนโยคะร้อนไม่รู้จักไม่มีใครรู้จัก ก็เลยพยายามจะ recruit คุณครูจากวิกรมเลย ก็ได้มาได้มาก็ได้ได้ครูแฮร์ริสันมา
When I first got to Thailand, there really wasn't much in the way of yoga. And uh, we're the first Bikram hot studio that, that opened up. There really wasn't much happening in two thousand two in the way of yoga. It wasn't until Benjaporn opened up the Bikram studio and then re- rebranded as Absolute Yoga that, that things really, really began to, to boom.
คือเส้นทางการทำธุรกิจหรือการสร้างอะไรสักอย่าง โดยเฉพาะเป็นอะไรที่ใหม่ ไม่ไม่มีอะไรง่ายทั้งนั้น วันแรกเลยที่สตูดิโอเปิดกลับบ้านตอนตีสองมาตอนตีห้าพอเปิดคลาสแรกหกโมงเช้าแบบเดี๋ยวเราจะจับตลาดของคนก่อนไปทำงาน sure enough ไม่มีคนมา <laughs> ช่วงแรกเนี่ยมีเยอะแยะที่คลาสศูนย์คน เราก็ต้องปรับกันไป ช่วงแรกที่เอามาสอนเนี่ยเข้าคลาสทุกวันวันละทุกคลาส เพราะว่าต้องเป็นนางแบบเพราะไม่มีใครทำเป็น ผอมมากช่วงสองเดือนแรกผอมมากๆทำทุกวันวันละมีกี่คลาสก็เข้าไปนั่นแหละสอนด้วยถ้าครูป่วย ซึ่งจริงๆมีประโยชน์มากเพราะเราจะเข้าใจทุกอย่าง ว่าคุณครูคิดยังไงและท่าแต่ละท่านี่เราจะเข้าใจได้ลึกซึ้งมากกว่า เวลาที่เรามาบริหารจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนง่ายๆคือถ้าเราจะ give comment ให้ใคร ถ้าเราไม่รู้จริงคนเขาจะไม่ซูฮกอยู่คือเขาจะไม่ respect อยู่แต่ถ้าเรา train มาแล้วเรารู้จริงเนี่ยยังไงซะเขาก็จะเขาต้องฟัง
สำหรับพี่เบนเนี่ยเขารักโยคะเขาเขาเป็นโยกีและเขาเล่นด้วยตัวเอง คนที่ทำธุรกิจนั้นเองเนี่ยชอบในสิ่งสิ่งนั้นน่ะพี่หญิงว่ามันสานต่อไปได้เหมือนพัฒนาต่อเนื่องเนื่องไหมคะเขาเขาเหมือนกับว่ารู้ว่าคนที่มาเล่นโยคะเนี่ยต้องการอะไรบ้าง
เราเอาความชอบ เอาความเชื่อ ความเชื่อที่ว่าโยคะเนี่ย it's good for you ไม่ว่าอยู่จะมาด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
ฉันไม่รู้จะเป็นอย่างไร ถ้าฉันไม่มีเธออย่างนี้ ฉันก็คงหลงทางกำลังใจหายไปทุกที ไม่มีใคร ไม่มีเลย
แล้วมีจำนวนเยอะมากๆที่ได้ประสบการณ์เดียวกัน คือในแง่ที่ว่าไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะกลับมาฟิตได้ขนาดนี้ ไม่เคยคิดเลยว่าจะแบบคลอดลูกไปแล้ว จะกลับมาได้หุ่นเช้งขนาดนี้อีก ทำไมดูเด็กลง หรือไม่เคยคิดเลยว่ากลับไปแล้วจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสามีได้ดีขึ้นขนาดนี้ เรามีความรู้สึกว่ามีคนเยอะมากมายอะที่ได้ benefit หลาย ๆ อย่างใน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 ที่ไม่เหมือนกันของโยคะ ลูกค้าเยอะมากที่เดินมาแล้วแบบมาขอบคุณ ว่าแบบขอบคุณมาก ๆ ที่เอาโยคะเนี่ยเข้ามาแบบไม่เคย happy ขนาดนี้ในชีวิต
ทำให้คนอย่างฉันได้พบความหมาย รักที่ฉันสัมผัส รับรู้ได้ด้วยใจ เธอยังคงมีหัวใจที่แท้จริง
มันเป็นชีวิตเป็นชีวิตของเราอะโยคะเป็นชีวิตของเรา เพราะว่าอยู่อยู่กับมันมากกว่าอยู่ที่บ้าน อีกอยู่เจอ member มากกว่าเจอคนที่บ้านอีก ชีวิตเป็นยังไงถ้าไม่ได้เจอโยคะ ก็คงจะน่าเบื่อพอสมควร เพราะคงยังจะต้องทำงาน corporate ต่อไปอีก คิดว่าตอนนี้คงจะอ้วนขึ้นเยอะ เพราะว่าทำงานกับเก้าอี้กับโต๊ะ ก็ก้นคงจะใหญ่ขึ้น อืม แล้วก็คงจะแบบเบื่อไม่สนุกอะ
จะเป็นอย่างไร วันที่ใจฉันนั้น
กลับมาตอบคำถามว่าโยคะให้อะไร ให้ให้ชีวิตที่อยากได้ เป็นงานที่มี flexibility มี freedom แล้วก็มี freedom ในไม่ว่าจะเป็นการจัดเวลาของตัวเองในการ express ในการ freedom ในความคิดทุกอย่าง ก็คือให้ให้ life ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้แหละ
ฉันได้มาพบเธอ เธอคือความรักที่ยิ่งใหญ่อบอุ่นในใจ เมื่อฉันมีเธอ